ครับ สวัสดีครับ ผมเอกจาก AutoRoute นะครับ วันนี้ทำการติดตั้งนะครับ สัญญาณกันขโมยรุ่น Super One Way ให้กับรถ Grand Filano นะครับ สวยงามมากคันนี้สีแดงสดเลย เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของวิธีการใช้งานของตัวรีโมทนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ สวยโฉบเฉี่ยวแล้วก็กันน้ำ ได้ 100% เลยนะครับลุยฝนสบายมาก จุ่มน้ำได้ นะครับ โอเค เรามีปุ่มอยู่ทั้งหมด 4 ปุ่มด้วยกัน ปุ่มนี้คือปุ่ม ล็อกนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มปลดล็อก ปุ่มนี้คือปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ รูปสายฟ้า แล้วก็เป็นรูปกระดิ่งนี้จะเป็นค้นหาตัวรถ นะครับ ในส่วนของการล็อกรถมีล็อกด้วยกัน 2 แบบ คือล็อกแบบมีเสียง และล็อกแบบปิดเสียง ล็อกแบบมีเสียงก่อนเรากดครั้งเดียวครับ ตรงนี้ได้ทำการติดตั้งนะครับ ในส่วนของ ตัวไฟ LED ไว้ให้แล้วนะครับ ตรงนี้จะกระพริบนะครับ หลังจากที่เรากดไปแล้วประมาณ 1 วินาทีนะครับ แสดงสถานะ ของการล็อกนะครับ ว่ารถนี่มีการ ติดสัญญาณขโมยอยู่และล็อกอยู่ เมื่อมีใครมาขยับรถ รถก็จะร้องนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระพริบบอกด้วย หากใครขยับอย่างต่อเนื่อง ถ้าขยับต่อเนื่องนะครับ จะร้องโหวกเวกเลย ตรงนี้ถ้าเผื่อเราอยู่ใกล้นะครับ แล้วอยู่ สัก 50 เมตร หรือ 100 เมตร ไกลได้ถึงขนาดนั้นเนี่ยนะครับ ให้เรากดปุ่มล็อกอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้จะทำให้ปิดเสียงที่มันร้องโหวกเวกอยู่ แต่ว่ากันขโมยนั้นยังคง ทำงานอยู่ ไม่ได้ทำการยกเลิกนั่นเอง ไม่ได้กดปลดล็อกอะไรนะครับ ลองใหม่ ลองกดเลยฮะ ตัวนี้ก็จะเงียบแล้ว แต่ว่ากันขโมยสังเกตจากไฟก็ยังคงติดอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วทีนี้ ถ้าหาก โดนขโมย สมมุติว่าโดนขโมย นะครับ พวกมาบิดเลย จะดังขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมฮะอย่าเพิ่งอ่านเดี๋ยวสตาร์ทไม่ติดนะ จะพยายามจะกดเพื่อดับเสียงแต่ดับไม่ได้ ถ้าในลักษณะที่ว่า เราเคยรู้มาก่อนเมื่อกี้อย่างที่บอกไปก็คือว่าถ้าเผื่อมีคนมาโดน2ครั้งร้องโหวกเวกให้กด ปุ่มล็อก มันก็จะดับเสียงไปแต่กันขโมยยังทำงาน แต่ในลักษณะเดียวกันเอ๊ะเกิดเสียงดังขึ้นมาเราอยู่ในรัศมีที่พอจะกดระดับได้ แต่กดแล้วมันไม่ยอมเงียบ กดเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเงียบ ตรงนี้เกิดการโจรกรรมเกิดขึ้น คือ ตัวที่สวิตช์ออนถูกบิดออกมา ตรงนี้จะไม่สามารถปิดเสียงเงียบได้ ให้รีบวิ่งมาดูที่รถครับ รถโดนบิดรูกุญแจแล้วนะฮะ นี่คือวิธีการใช้งาน
แล้ว
ได้ครับถามเลย
แล้วทำไงถึงว่าถ้าเราวิ่งไปที่รถแล้วรถโดนบิดลูกกุญแจ
อ๋อก็อย่าเพิ่งไปปลดล็อกก็ดูก่อน ว่ามีใครอยู่ในละแวกนั้นหรือเปล่า ดูไม่มีใครก็ค่อยกดปลดล็อกเพื่อดับเสียงไปนะครับ อย่าเพิ่งถ้าเห็นคนยืนดูอยู่ดูแล้วเหมือนขโมยอย่าเพิ่งไปกดปลดล็อกให้มันนะ โอเคมาดูอันที่2ครับฟังก์ชันของการล็อกแบบปิดเสียงเรากดปลดปุ่มล็อกใน2ที นี้นะครับ อย่างที่บอกไฟจะติดเมื่อ วินาทีหนึ่งตอนนี้เมื่อใครมาโดนรถ ไม่มีเสียงแล้ว นะครับ ไฟเลี้ยวจะติดอย่างเดียวนะครับ
นอกจากว่าทำอะไรกับรูกุญแจ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนเมื่อกี้เรา ถ้าเผื่อเราอยู่ในโหมดปิดเสียงก็เวลาเราปลดล็อกเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่มีเสียงด้วยเมื่อกี้ถ้าเราล็อก มีเสียงปลดล็อก อันนี้ถ้าอยู่แบบปิดเสียงนะครับล็อกแบบปิดเสียงกด2ที ปลดล็อกก็จะ ไม่มีเสียงด้วยนะฮะ ทีนี้กดล็อกแบบปิดเสียงใหม่1 2นะครับทีนี้มันดังตอนนี้ครับดังเฉพาะตอนที่มีคนมาบิดออนอย่างเดียว นะครับ ทำอะไรไม่ได้สตาร์ทไม่ติด หน้าปัดไม่ทำงาน นะครับ ตอนนี้ต้องปลดล็อกเท่านั้นถึงจะดับสัญญาณได้นะครับ มาดูต่อตัวต่อไปครับก็คือ การสตาร์ทเครื่องยนต์รูปไฟฟ้าตรงนี้นะครับเรากดแบบนี้ครับขาตั้งต้องเอาขึ้นนะครับสำหรับฟีโน่ grand filano นะครับ กด1และ2แช่ไว้นิดหนึ่งครั้งที่2อ้อโทษที ต้องบีบเบรกมือไว้ด้วยรบกวนช่วยผมบีบนิดหนึ่งครับถ้าเราไม่บีบเบรกนะครับเราจะทำไม่ได้ ต้องบีบเบรกมือไว้ด้วยนะครับนี่เป็น safety ของเขานะครับเราไม่อยากไปตัดสาย ที่บางที่ทำได้ครับแต่ต้องตัดสายตัว stop brake เราก็ไม่ทำนะครับเราให้มันมีประกันอยู่ไว้เหมือนเดิมทีนี้จะดับเครื่องยนต์ ใช้ตัวนี้ ไม่มีผลแล้วถ้าสตาร์ทด้วยรีโมทต้องดับด้วยรีโมทเท่านั้นคือปุ่มปลดล็อกนี้ นี่
แล้วถ้าเกิดเอากุญแจออกอ่ะ
เอากุญแจออกได้เลย
อ่า
ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับบีบเบรกเรียบร้อยแล้วเรากด1 2นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ว่าการไม่ใช้กุญแจ เอาแต่รีโมทสตาร์ทไปจะไม่ได้ล็อกคอนะ
อ่า
<laughs> เพราะฉะนั้นอย่าพยายามลืมล็อกคอนะครับ กดดับเครื่องนะครับตัวสุดท้ายครับตัวเรียกหาตัวรถนะครับเรียกหาตัวรถกดเลย ไปเดี๋ยวจะแสดงขึ้นมาทั้งหน้าทั้งหลัง เมื่อพบแล้วกดล็อกไว้ เหมือนเดิมจะปิดเสียงเงียบแล้วก็มาปลดล็อกแล้วก็ไขกุญแจเพื่อสตาร์ทต่อไป
คือตัวปลดล็อกนี่เป็นตัวยกเลิกทุกอย่าง
ใช่ ถ้าบางทีฮะเป็นอย่างนี้คือ กดรถอยู่ไหน เจอแล้วกดปลดล็อก การขโมยก็ยกเลิกไปแล้วเดินยังไม่ถึงรถเลย ปรากฏว่าลืมของไว้ที่ร้านรีบกลับไปเอา Alarm ก็คือแบบว่าเราไม่ได้กดล็อกแล้วทีนี้ลืมรีบไปเอาของมากกว่า กลับมาเรียกรถตัวรถอีกที อาจจะไม่เจอเสียงโหวกเวกไม่มีเสียงของรถเราอีกแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่ามันหายไปแล้วไง เพราะว่ามันถูกยกเลิกการขโมยไปแล้วนะครับอ้าวทีนี้ ในระดับต่อไปเดี๋ยวดูขอกุญแจนิดนึงฮะ สมมติว่า ไปจอดหน้าเซเว่น ไม่ได้กดล็อกนะ ด้วยอารมณ์แบบธรรมดา เข้าไปแป๊บเดียวโดนขโมยฮะ ก็โดนขโมยสตาร์ทไป เราเห็นทันพอดีเลย ออกมา เฮ้ย รถเราโดนขโมย เมื่อกี้ดับเครื่องยนต์โดยใช้ปุ่มปลดล็อกถูกไหม ดับได้ แต่ให้สังเกตให้ดี ตัวหน้าปัดจะกลับมา on ใหม่ นั่นหมายถึงว่าที่สามารถที่จะสตาร์ทใหม่ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโจรนะฮะ เราไม่ใช้ปุ่มปลดล็อก ถ้าโจรเอาไปแล้วเราเห็น เฮ้ยโจรเหรอ เรากดล็อกเลย เอารถเราไปนะล็อกมันเลย มันจะยังขับรถเราได้อยู่ จะไปก่อนอย่างเงี้ย พอถึงจังหวะหนึ่งวอวีวอ มันจะวอด ทำอะไรไม่ได้แล้ว ถึงจังหวะนี้ นู่นไปหยุดจอดไกลๆ ดับอยู่ ทำอะไรไม่ได้ รถเราไปไม่ได้ มันก็จะทิ้งรถเรา เราค่อยไปกดปลดล็อก เอารถเรากลับมา
อืมปลดล็อกเลยโป๊เดียว
ใช่ มันยังไปได้ก่อน ก็มีคนถามว่าทำไมกดล็อกแล้วมันไม่ดับเลย นี่เป็นข้อคิดสำคัญเหมือนกันว่า ถ้าเผื่อเรากดล็อกแล้วดับเลย ถ้ามันเห็นว่าเรากด หันกลับมา เฮ้ย มึงกดล็อกเหรอ ก็เอารถเราไปอยู่ดี บางทีเห็นมีรีโมท เอารีโมทมานี่ อะไรอย่างนี้นะ หรือว่าถ้าเผื่อเราเข้าไปชาร์จ อาจจะโดนทำร้ายได้ ใช่ไหมฮะ โดนมีดสวบเข้าให้ ไม่คุ้มกันนะ โอเค นะครับ ก็ไปดับไกลๆ อันนี้จะเป็น ในส่วนของการใช้งานนะครับ ตัวสัญญาณการขโมย Super One Way นะครับสำหรับรถ Grand Filano สวยงามคันนี้นะครับ ขอบคุณครับ